แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับมาพบกันในช่วงเช้าของวันจันทร์ที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่อง อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอคนละหนึ่งแชร์นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นภาพเหตุการณ์ที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน โดยเมื่อวานนี้นะครับ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้เกิดเหตุการณ์วาตภัยพายุฤดูร้อนพัดถล่มที่บริเวณตำบลเขาชนกัน อำเภอแม่วง จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งความเสียหายดังในภาพที่โชว์อยู่ในขณะนี้นะครับ ขอบคุณภาพข่าวจากคุณทัศนีบุญทรงธรรม และภาพเหตุการณ์ต่อไปนะครับ เมื่อวานนี้ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ ได้เกิดเหตุการณ์วาตภัยพายุฤดูร้อนพัดถล่มที่บริเวณตลาดนัดบ้านภูเงิน อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ได้เกิดฝนตกหนักลมกระโชกแรงพายุลูกเห็บพัดถล่ม แต่โชคดีเหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใด โดยภาพความเสียหายนะครับ ดังที่ทุกท่านเห็นในขณะนี้ ขอบคุณภาพข่าวจากเด็กเมืองกันคนสีเกตเดนี่ และต่อไปนะครับ แอดมินได้นำพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า จากกรมอุตุนิยมวิทยามาฝากพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ โดยในวันนี้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุมไทยตอนบน ทำให้ไทยตอนบนยังคงมีฝนตกฟ้าคะนอง รวมถึงจะมีลมกระโชกแรงในบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกฟ้าคะนองลมกระโชกแรงสำหรับเกษตรกร ควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย อันจะก่อให้เกิดต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วยในระยะนี้สำหรับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามัน ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกฟ้าคะนองในระยะนี้ รวมถึงฝนตกหนักในบางแห่ง พยากรณ์อากาศภาคเหนือ ฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กับจะมีลมกระโชกแรง รวมถึงฝนตกหนักเน้นบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ รวมถึงจะมีลมกระโชกแรงและฝนตกหนักในบางแห่ง เน้นจังหวัดเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น นครพนม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนภาคกลางมีฝนตกฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ กับจะมีลมกระโชกแรงรวมถึงฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรี และพระนครศรีอยุธยา จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนภาคตะวันออกฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง เน้นนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด จากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงใต้ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทย ฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เน้นชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันออกบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามัน ฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง เน้นพังงา ตรัง และสตูล จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันออก บริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันออกเฉียงใต้ ต่อไปนะครับเราจะมาพยากรณ์ฝนจากโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ วินดี้ ดอท คอม โหมดฝนฟ้าผ่า โดยเริ่มนะครับในวันนี้ตั้งแต่เวลาประมาณ เก้านาฬิกาเป็นต้นไป โดยกลุ่มฝนบริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับ จะเน้นเป็นฝนรินนะครับ เป็นฝนเล็กน้อย แต่จะเน้นมีเมฆมากนะครับ กระจายทั่วบริเวณประเทศไทย ตั้งแต่เวลาประมาณ เก้านาฬิกานะครับ ส่วนบริเวณภาคใต้มีตกแล้วนะครับ ที่ประจวบคีรีขันธ์ ทับสแก บางสะพานน้อย ชุมพร หลังสวน ขนอม นครศรีธรรมราช ชะอวด พัทลุง ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะครับ ในบางพื้นที่ แต่จะเน้นเป็นฝนเล็กน้อยนะครับ เข้ามาก่อนเวลาประมาณ เก้านาฬิกา ส่วนไทยตอนบนนะครับ จะเน้นมีเมฆมากก่อนนะครับ ส่วนเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาโมเดลเปลี่ยนนะครับ โดยจะให้มีฝนนะครับ เป็นฝนกระจาย เน้นบริเวณภาคใต้นะครับ ตั้งแต่ใต้ตอนบนจนถึงตอนล่าง ตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์นะครับ บางสะพานน้อย เกาะสอง นครศรีธรรมราช หาดใหญ่ สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะครับ ส่วนภาคตะวันออกมีฝนเล็กน้อย เน้นมีเมฆครึ้มนะครับ ที่พัทยา สอยดาว จันทบุรี ตราดนะครับ ส่วนบริเวณนะครับ นครราชสีมามีฝนเล็กน้อยในบางพื้นที่ ปากช่องมีฝนปานกลางเกิดขึ้นได้นะครับคอนบุรีไทยสามัคคีนะครับ มีฝนปานกลาง ส่วนนะครับยโสธร อำนาจเจริญร้อยเอ็ด อาจจะมีฝนเกิดขึ้นได้นะครับ รวมถึงศรีสะเกษและอุบลราชธานี จะเน้นเป็นฝนเล็กน้อยก่อนนะครับ และบริเวณจังหวัดพิษณุโลก นครไทย หล่มสัก ภูเรือ เลยนะครับ บริเวณนี้นะครับ จะเน้นเป็นฝนเล็กน้อยก่อนนะครับ เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกา ต่อไปนะครับ สิบห้านาฬิกาโมเดลเปลี่ยน จะให้ฝนนะครับ เน้นบริเวณอีสานทางตอนล่าง รวมถึงนะครับภาคตะวันออก ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคใต้ ตั้งแต่ใต้ตอนบนจนถึงใต้ตอนล่างนะครับ ส่วนภาคเหนือมีลักษณะของการกระจายนะครับ ของกลุ่มฝนมีฝนเล็กน้อย ที่ร้อยเอ็ด พยัคฆภูมิพิสัย อำนาจเจริญ ยโสธร อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์นะครับ บริเวณนี้ส่วนนครราชสีมามีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ รวมถึงปากช่อง สระบุรีนะครับ บริเวณนี้ รวมถึงนะครับ นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา คลองตะเกรา คลองหาด ชลบุรี สอยดาว พัทยา ระยอง แกลง จันทบุรี ขลุง ตราดนะครับ มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง พระนครศรีอยุธยา สามโคก ปากเกร็ด กรุงเทพมหานคร บางเลน สองพี่น้อง กำแพงแสน นครปฐม โพธาราม ราชบุรีนะครับ บริเวณนี้เป็นฝนเล็กน้อย จอมบึง สวนผึ้ง ท่าเกย บ้านนาคอก บ้านคา บ้านห้วยม่วงนะครับ บ้านหินสี บริเวณนี้นะครับ จะเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ รวมถึงหัวหิน ประจวบคีรีขันธ์ บางสะพานน้อย บ้านแม่หาด เกาะสอง บริเวณนี้นะครับ สุราษฎร์ธานี ตะกั่วป่า ภูเก็ต นครศรีธรรมราช ตรัง หาดใหญ่ สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะครับ รวมถึงบริเวณภาคตะวันตกที่อุ้มผาง ตาก ลานสัก ทองผาภูมิ กาญจนบุรีนะครับ บริเวณนี้ ส่วนเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกานะครับ กลุ่มฝนจะเริ่มลดลงนะครับ โดยจะเน้นนะครับ มีเกิดขึ้นแต่จะเน้นบริเวณทางตอนล่าง อีสานตอนล่างนะครับ ตั้งแต่นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด สระบุรี ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรานะครับ บริเวณนี้ ภาคกลางมีฝนในบางแห่งนะครับ มีลักษณะของการกระจาย และบริเวณภาคใต้เช่นกันนะครับ และเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกากลุ่มฝนจะค่อยๆลดลงนะครับ แต่ก็ยังจะมีตกแต่จะเน้นบริเวณภาคใต้นะครับ ตั้งแต่ใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่าง บริเวณทะเลฝั่งอ่าวไทยนะครับ ตั้งแต่นครศรีธรรมราช ชะอวด พัทลุงนะครับ บริเวณนี้จะเป็นฝนเล็กน้อยนะครับ แค่บางพื้นที่เท่านั้น ต่อไปนะครับ เราจะมาดูปริมาณฝนสะสมในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันนะครับ โดยนะครับในวันนี้ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มฝนมีลักษณะของการกระจายตัวนะครับ ทั่วบริเวณประเทศไทย ต่อไปนะครับจะเป็นภารกิจการติดตามบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ ที่อาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันรวมถึงพายุไซโคลนในระยะต่อไปนะครับ ตั้งแต่ในช่วงวันที่ เจ็ด เป็นต้นไปนะครับ โดยนะครับกระแสลมหมุนจะเริ่มขึ้นนะครับ เริ่มทำงานแล้วนะครับ ในช่วงประมาณวันที่ เจ็ด จนถึงวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และนะครับตั้งแต่วันที่ เก้า เป็นต้นไป ตัวกลุ่มฝนนะครับจะเริ่มมีการพัฒนาตัวขึ้น โดยนะครับมีการดึงน้ำจากอุณหภูมิของน้ำทะเลนะครับ ที่อุ่นกว่านะครับ เข้ามาสะสมพลังงาน และมีการพัฒนาตัวขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ในช่วงวันที่ เก้า จนถึงวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราจะเห็นได้ว่านะครับทิศทางของพายุ เคลื่อนตัวนะครับทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ มุ่งหน้านะครับเลียบชายฝั่งบริเวณประเทศเมียนมารวมถึงประเทศไทย โดยในวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เราจะเห็นได้ว่าตัวพายุนะครับ จะเริ่มมีการสาดฝนนะครับ เข้ามาที่บริเวณเมืองมะริด ทวาย กรุงเทพมหานครนะครับ บริเวณนี้ใช่หมดเลยนะครับ ระยอง พระนครศรีอยุธยา สระแก้ว สวนผึ้งนะครับ บริเวณนี้ และกลุ่มฝนนะครับ ก็จะค่อยๆกระจายตัวไปทั่วบริเวณประเทศไทยนะครับ ตั้งแต่บริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก ภาคอีสานตอนล่างตอนกลางตอนบน รวมถึงภาคเหนือตอนล่างตอนกลางตอนบนนะครับ และบริเวณภาคใต้และนะครับตัวพายุไซโคลนก็จะเริ่มเคลื่อนตัวนะครับ เข้าสู่บริเวณประเทศเมียนมา เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เราจะเห็นได้ว่าตัวพายุนะครับจะเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้เมืองเมาะลำเลิง เคลื่อนผ่านนะครับบริเวณเมืองเมาะลำเลิง มุ่งหน้านะครับเข้ามาที่บริเวณท่าสองยาง เข้ามานะครับที่บริเวณอมก๋อย หลีรวมถึงบ้านโฮงมาค่านะครับ ส่วนในด้านส่วนในเรื่องของฝนนะครับ จะมีการดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังแรงนะครับ และสาดฝนเทฝนเข้ามาที่บริเวณประเทศไทย ตั้งแต่บริเวณภาคใต้นะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆใต้ตอนล่างตอนกลางตอนบน ภาคกลางภาคตะวันออก อีสานตอนล่างตอนกลางตอนบนนะครับ รวมถึงภาคตะวันตกภาคเหนือตอนล่างตอนกลางตอนบน จะได้รับผลกระทบนะครับ โดยจะเน้นเป็นผลกระทบทางอ้อม ส่วนทางตรงนะครับบริเวณภาคเหนือจะได้รับผลกระทบกันนะครับ ซึ่งจากโมเดลนะครับ ตัวของบริเวณพายุนะครับ ตัวของบริเวณพายุไซโคลนจะเคลื่อนที่นะครับ และมีการสลายตัวบริเวณภาคเหนือของประเทศไทยนะครับ แถวแถวบริเวณจังหวัดลำปางนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามเราจะต้องจับตาดูกันอีกทีนะครับ ซึ่งโมเดลยังอีกยาวไกลนะครับ ถ้าหากข้อมูลมีการเปลี่ยนแปลงยังไง เดี๋ยวทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ จะรีบนำข้อมูลข่าวสารมาแจ้งให้พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้รับทราบอย่างทันท่วงทีนะครับ รวมถึงนะครับหากมีการประกาศแจ้งเตือนภัยต่างๆ จากทางราชการ ทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ จะรีบนำข้อมูลข่าวสารมาแจ้งให้พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้รับทราบกันนะครับ เพื่อจะได้เตรียมตัวได้ทันนะครับผม
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ